พวกกะเทยตีอะไรกันนักหนาค่ะเลิกตีได้แล้วกลับไปนอนเถอะ
อ๋อ
แคทเธอรีนยิงมันสิ
ได้ค่ะ
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้จะมารีวิวตัวละครใหม่นะคะ
Wow.
ที่ชื่อว่า illari หรือว่าอีลาเองเนาะ ดาราสาวปล่อยแสงร่าน skill play นะคะ ก็จะมียิงใส่ศัตรูเนาะ แต่คือเบาเหมือนตดอีดอก เบาเหมือนตด แล้วก็คลิกขวานะคะ เป็นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ปล่อยแสงกีF ก็คือการระเบิดผลักศัตรูแบบเหมือนตด feel เหมือนตดอีดอก แล้วก็ skill E นะคะ จะเป็นวางโดรนนะคะ pylon นะคะ ส่วน ultimate นะคะ Captation นะคะ ก็คือยิงระเบิดแสงปรำปนูตดมหาชนตูมไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยว่าจะเป็นยังไง let's go map ใหม่ประเดิม map ใหม่เลย อีดอกสวยมาก อุ้ย map ใหม่ไปไงอ่ะ อีดอก
How can you be good at shooting in real life, but so bad in game?
อะไรอ่ะทำไมยึด 3ทางอ่ะ ยึด3รอบคืออะไรอ่ะ อีดอกประเดิม map ใหม่กูงงมาก วายไปไง อุ้ย map ใหม่สวยอ่ะ อีดอก ทัวร์ก่อนได้ปะโอ้ยมาถึงประเดิม map ใหม่จึงมากแก ยึดเหรอ ต้องยึดใช่ไหม เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอาอยู่ก็ลงมาเป็นไรอ่ะ อุ้ย อยู่ๆก็ลงมาอีดอก โอ๊ยนิวอยู่แม่ ไปไหน ไปไหน มึงไปไหน นิวอยู่ มึงจะยึดอะไร มึงจะยึดอะไร มึงจะยึดอะไรฮะ สะท้อนหรอ สะท้อนหรอ หืม มาค่ะ อีดอกทอง อ๋อ นี่นะคะ นี่นะคะ ทำไมยึดแล้วมันขึ้นไวจังอ่ะ
Activating self-destruct sequence. Come here, Freeze! Don't move.
อุ๊ย อีบัวไม่ตายว่ะ วะ อ๋อ คือจะชิงมงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยเหรอ เอ้าเราต้องไปทางไหนอะ <laughs> อีดอกหลงมาก กูจะเป็นเจ้าหญิงจัสมินค่ะ โลกใหม่สวยงาม เออ มันจะเอาแต่กูอะอีที่อะ เออ โลกใหม่สวยงาม โหอีบัว
I don't care Boston.
หิวให้
I don't care USA, you know. I care just my life.
โอ้ย ฐานโดนทำลาย อุ้ยน้ำสวยมาก
Activating
นึกว่าลายาอีดอก ตายไปซะ เออ ฉีดกีฉีดกี เลิศเลิศเลิศเป็นไงล่ะ ว้าย ว้าย เพื่อนอย่าตายนะ เอาเลย เอาเกนจิเลย ตายซะ เราต้องเปลี่ยนที่ยึดเหรอ
Oh my god!
วาย ประเดิมด่านใหม่ก็ต้องเปลี่ยนที่ยึดแก
What is that?
สวยมาก สวยฮิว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  วาย แมปใหม่มันเลิศ วายวายวายรีเปอร์ นี่นะคะ หัวแตกอีดอก วางไว้ข้างบน
มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่าไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงมาดูกูแล้วมึงจำไว้แล้วมึงมาดูกูแล้วกูจะทำให้มึงดูแล้วมึงอะไรควายจัด
ฉีดฉีดฉีด ลด โอ้ยจะมีเรื่องพิเศษอีก โอ้ย มั่นอะไรมึงอะ โอ้ย
ตีนไอ้ตัดไอ้เหี้ย
ฉันต้องได้3ก้อน อุ้ยมีเพลงด้วย
เองก็เสือกเรื่องของคนอื่นเขาไม่ใช่เรื่องของมึงเลยตั้งแต่ลากยาวมาเนี่ยใช่เรื่องของมึงไหมตอบ
นี่นะคะ มั่นนัก อีบัว อีบอกไป มั่น ด่านใหม่มันมาก ว้ายชนะ เป็นไงล่ะแมปใหม่ เลิศ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างกับการเล่น illari แล้วก็ map ใหม่รีวิว map ใหม่รีวิวตัวละครใหม่ยังไงก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป Overwatch บ่อยๆนะคะสำหรับใครที่รอคลิป Overwatch ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ล่าช้าเนาะปล่อยแสง เอาละค่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของ warkyrie ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจให้กับ warkyrie ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายบาย